สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการลงทะเบียนรับวัคซีนโควิดนะครับ เป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าว่าเราจะไปรับวันไหนอะไรยังไงนะครับผม เรามาดูหน้าตาของโปรแกรมกันเลยครับ หน้าตาของโค้ดโปรแกรมครับ โค้ดโปรแกรมของผมก็จะมีทั้งหมดประมาณ 400 บรรทัดครับ 399 บรรทัดครับผม เป็นโค้ดง่ายๆ ไม่ซับซ้อนอะไรมากครับผม มีการสร้างไฟล์ เปิดไฟล์ ปิดไฟล์ครับ แล้วก็รับข้อมูลต่างๆครับผม นี่ครับ มีการใช้ฟังก์ชัน switch case ด้วยครับผม เราลองมารันโปรแกรมดูกันครับ โปรแกรมมีทั้งหมด 5 ฟังก์ชันนะครับผม ลองฟังก์ชันที่ 1 ก่อนเลยครับ ฟังก์ชันที่ 1 เราโปรแกรมจะถามว่าเราต้องการลงทะเบียนทั้งหมดกี่คนนะครับ ลองกรอกข้อมูลลงไปดูครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กรอกชื่อ ตามที่โปรแกรมให้กรอกครับผม ถ้าเรากรอกอายุที่ต่ำกว่า 18 ปี หรือว่าอายุที่มากกว่า 60 ปี โปรแกรมจะขึ้นว่าไม่สามารถรับวัคซีนได้นะครับผม ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วโปรแกรมจะบันทึกลงในไฟล์นะครับผม ซึ่งสามารถกดดูได้จากฟังก์ชันที่ 2 ครับ นี่ครับ ข้อมูล information ของเราก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะครับผม ฟังก์ชันที่ 3 ครับ เลือกวันในการนัดรับวัคซีนนะครับผม เลือกได้เลยครับ ในที่นี้เราเลือกเป็นวันที่ 20 21 แล้วกันครับผม แล้วก็เดือนเป็นเดือนนี้เลยครับ เมษายนครับ เมษแล้วก็ปีเป็นคศนะครับ เป็น 2021 ครับ เลือกโรงพยาบาลนะครับผม เลือกจังหวัด แล้วก็เลือกโรงพยาบาลได้เลยครับ แล้วกด 5 finish ครับ โปรแกรมจะทำการบันทึกลงในไฟล์เรียบร้อยครับ สามารถกดดูได้จากฟังก์ชันที่ 4 นะครับผม เป็นการโชว์ประวัติในการรับวัคซีนของเรานะครับ ต่อไปฟังก์ชันที่ 5 คือฟังก์ชัน exit ครับ จบโปรแกรม โปรแกรมจะมีการบันทึกลงในไฟล์นะครับผม ไฟล์ text นะครับ ซึ่งเปิดดูได้จากตัวในโฟลเดอร์เลยครับ นี่ครับ เป็นไฟล์ data นะครับ ไฟล์ข้อมูลของเรา แล้วก็ไฟล์ history นะครับ เป็นไฟล์วัน เป็นข้อมูลของวันที่เราได้กรอกลงไปครับ โปรแกรมทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้ ขอบคุณครับ